ที่จะต้องใช้ชีวิตในการประทังโดยการกินขนมปังเดียวนะครับผม อย่าตกนะเว้ย ตกตายเลยนะ นะ ได้มา1ชิ้น สองชิ้น 3ชิ้น ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลง ไม่ได้ เดี๋ยวหลงครับ เดี๋ยวหลง ทางไหนเนี่ย ทางนู้นครับ มีเห็ดด้วย พระเจ้าประทานเห็ดส้ม เอ้ย เห็ดธรรมดาให้เรา แต่ไม่ประทานเห็ดแดงให้เราครับผม เอาไอ้นี่มา cobblestone เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่หลงได้ เผาเสร็จยัง เผาเสร็จแล้วครับผม กล่องครับ นี่ครับ bucket แล้วก็ไอ้นี่ อันเดียวนี่มัน craft ได้อะไรเนี่ย iron bullet อ๋อ เป็น iron bullet ใน custom NPC นี่เองครับ นี่ไง นี่ไง อาหารของเรา หาแอปเปิลกันอย่างนี้เลยครับ 2ชิ้นแล้ว นี่คือการหาอาหารเบื้องต้นครับ สำหรับคนที่จนปัญญาจริงๆ 3อัน พอไหม พอให้เลือดเพิ่มขึ้นไหม เลือดเพิ่มขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นครับผม มันยังไม่เพียงพอให้เลือดเพิ่มขึ้นได้ครับ อีกอันหนึ่ง ยังไม่พอครับ ตะกะตะกาวจริงๆเนี่ย มันยังไม่พอครับ ชีวิตนี้มันยังไม่พอครับ สำหรับ แอปเปิล แอปเปิลในตำนาน เต็มละความหิว แหม จะเพิ่มขึ้นแล้วครับ คือผมจะต้องหาเก็บเผื่อไว้ก่อนเยอะๆหาแอปเปิล หลายคนงงผมทำไปทำไม ผมหาแอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลจงออกมา โอ้โหเจ๊ง รอบนี้ไม่ได้เลยฮะ ได้แล้วหนึ่ง แอปเปิลจงออกมา โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้ได้อีก เยี่ยมเลยเนี่ย ตอนนี้ ผมได้แอปเปิลมาแล้ว3ลูกโอ้โหชีวิตดีมาก โคตรรันทดอ่ะต้องกินแอปเปิลอ้าวโอ้โหลดไปตั้ง2ขีด แต่ไม่เป็นไรผมยัง ตามหาน้ำกันก่อนครับ ระหว่างเนี้ยระหว่างทางผมจะ วางใบไม้ไว้ครับ ผมจะเดินออกจากโปเกมอนเซ็นเตอร์ของผมครับ เพื่อตามหา น้ำครับผม เดินตามหาน้ำ ลงตามหาน้ำกันก่อนครับ ระหว่างทางเจออะไรก็เก็บด้วย นั่นไงน้ำ นี่ครับน้ำแข็งครับผม น่าจะพอใช้งานได้นะ ได้อยู่ครับ ตักมา เฮ้ยจะชวนทำมะเขืออะไรเนี่ย ทางนู้นครับ ไป กับโปเกมอนเซ็นเตอร์ของผม โอ้เทรนเนอร์ ตัวอะไรเนี่ย โอ้สู้ไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าตายอยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ ขุด ดินให้เป็นร่องครับ ไหลไป ไหลไปอีกไหลไปอีก อ่ะได้แค่นี้ เอาเถอะ ของไปเก็บก่อน เดี๋ยวผมจะ ปลูกต้นนี้กันก่อนครับแอปปิคอนครับผม แอปปิคอนปลูกกันก่อนครับ แล้วก็เอาไอ้นี่พัมกินไปปลูกด้วย แล้วก็เหล็กไอ้ไม้หิน ทำเครื่องมือครับ ได้โฮปสโตน ตามด้วยพัมกิน ได้พัมกินมา24อันครับ โอเค จากการเฉาะเลย ปั๊บปั๊บอ่ะ ทำแบบนี้ครับ แปะ น้ำถังเดียวทำได้ขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วผมก็จะเอาเมล็ดพืชอยู่ไหนวะ เอาไปเก็บเหรอ เมล็ดข้าวครับ ต้องปลูกแบบนี้ อ่ะ ต่อไปพัมกินครับ เอา ช่างมันครับที่เหลือช่างมัน ต่อไปครับเราจะปลูกแอปปิคอนครับผม ปักไปไว้เยอะ เราจะได้โตไวๆครับ วางไฟ ไฟ แล้วก็ไฟ แล้วเราก็จะทำ ฟาร์ม pink apricot ตรงนี้เลย white apricot ตรงนี้ แล้วก็ green apricot นั่นสามอัน ไว้ทำไมมันอยู่ตรงนี้ ขอทุบออกแล้วกันรำคาญครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้5อัน เยี่ยม เริ่มโตละ วางไฟไว้ตรงกลาง มันจะได้โตครับ รอแอปพลิคอนโตเห็นไหมมันโตไวขึ้นนะเนี่ย ระหว่างนี้ผมจะไปตามหา มิวแทงครับผม ตามหามิวแทง ตามหามิวแทง แล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่าง กินก่อน กันหลงครับปะ เดี๋ยวผมจะออกตามหาเลยนะ ตามหามิวแทงครับ มิวแทงกับ sugar cane ครับผม sugar cane ซึ่งผมไม่น่าลืมเก็บมันมาเลย โอ้น้ำอยู่ตรงนี้นี่หว่า เอ้เราก็ไปหาตั้งไกล คอยคิงครับ เฮ้ย
Goldie.
เดี๋ยว ลืมอีกแล้ว กลับไป ลืมฮิว ตอนนี้ผมลืมฮิวครับ ลืมหลายอย่างชีวิต รอบนี้กลับมาลืมฮิวอีก โอเค ฮิวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขนแกะผมไม่ต้องทำแล้วนี่ ผมเห็นเหยื่อครับผม นี่ไง ไม่ต้องทำขนแกะแล้ว นี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผม ไม่มีไม้ นี่ไงไม้ <laughs> นี่ไงไม้ ผมทำเตียงนะ เตียงเพื่อเซฟเลยครับ เอาเสือกตัวนี้เป็นกลางวันซะงั้นครับ เบด นี่มันคือเบด นี่คือที่นอนของเรา โอเค ได้ที่นอนแล้ว จะทำอะไรวะ เหมือนลืมไปแล้วครับ อ๋อ นี่ไง ผมจะทำไอ้นี่ สติ๊ก ได้มาสติ๊กมาละ ตอนนี้มี8อัน แล้วก็ทำ ต้น แล้วก็ยังต้องมีดาบอีกครับ เอามาเพื่ออะไรวะ ไม่ต้องทำ ไป ตามหามิวแทงกันละ ได้แล้วครับผม เดี๋ยวหลงทางก็เป็นพอครับ พิงแอปพลิคอน วางเพิ่ม ผมจะเดินตามน้ำไปแล้วกันนะ ตามแม่น้ำไปครับ น่าจะเจออยู่ครับผม สำหรับ ชูก้าเค โอ้โห ไส้กุ้ง พาจิลิส สู้เลยไหม แม่ชูก้าเคมีไหม ชูก้าเคยังไม่ เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้วข้างหน้าครับ ผมเจอชูก้าเคแล้ว โอ้ เจอนี่ด้วยครับ ลาวาครับผม เอาไปปลูกที่บ้าน เก็บเวลครับผม เฮ้ย จะดิฟทำไม ไปเลยโพคาบูไทเกิล โดนฮันเดอร์เวฟ มันตั้ง AI ให้ Thunder Wave รัวๆครับผม Thunder Wave อีกแล้วครับ เอาให้ได้โคคาบูสู้มันให้ได้ ติดพาไลท์ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ Thunder Wave พาไลท์ โจมตีไม่ได้เนื่องจากติดพาไลท์ ได้อีกทีหนึ่ง อีกทีจบ ตาย เฮีย เดินกลับครับ สู้ไม่ได้ครับไอ้แค่ คือมันติดสถานะโจมตีไม่ได้นั่นเองครับ เสียเปรียบโคตร ยังเลเวล5ต่อไปครับผม กลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ของผม เฮ้ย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 เจอของครับผม Ender Eye Ender Pearl ลูกนี้โดนคอยคิงก็ดี ตาม Cobblestone ของผมไป โอเค ตอนนี้ผม ได้ของมาเพิ่มก็คือ sugar cane ครับผม ตอนนี้ผมขาด Miltank อีกตัวหนึ่ง โอ้ความมันจะโตพระเจ้า โอเค ตักน้ำมาครับ บัตเตอร์ฟรี ทำน้ำวนลูปครับ ทำน้ำเดี๋ยวก่อน ทำน้ำลูปก่อนครับ เพื่อเป็นการมีน้ำที่ไม่จำกัดครับผม วางนี่หนึ่งอัน วางนี่อีกหนึ่งแล้วตักมา วาง โอเค ไปตักมาอีก ไปตักมา ไปตักมาอีก โอเค น้ำนิ่งแล้วนะ น้ำนิ่งครับ แต่ไหลลึกๆครับผม นะ คำคมซะทีเดียวเลย วาง วาง โอเค ต่อไปเราต้องตามหามิวแทงครับผม ซึ่ง sugar cane เดี๋ยวผมปลูกตรงนี้แล้วกัน ปลูกตรงนี้แม่งเลยครับ ตามหามิวแทงครับผม มาเอ้ย โทคาบู ยังไม่ได้เก็บเวลเลย เจาะด้านหลังเลยแหละ เจาะด้านหลังเข้าไป ฮิวครับ ต้องรอสักครู่ ตอนนี้ผมตามหามิวแทง มิวแทงจะให้นมกับเราครับ ขนนก งั้นเก็บไว้ก่อนคอยคิงกันก่อนครับ
Goldeen, Goldeen.
คอยคิงเรื่อง13ครับผมไม่มี skill โจมตีครับ เอาไปเลย tackle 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 tackle
Goldeen, Goldeen.
tackle
Goldeen, Goldeen,
tackle
Goldeen.
Tackle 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 เรียบร้อยครับผมเลเวล8 9เลเวล9ครับผม โพคาบูตอนนี้เลเวล9ตีต่อ Tackle เอมเบอร์ แรงไหมเนี่ย เป็นธาตุน้ำอ่ะ โอ้ ก็ใช้ได้นะ แต่ Tackle ดีกว่าครับ Tackle เรียบร้อยครับ ตอนนี้เลเวล10คอยคิงเวล5 Tackle เหลืองครับ ครั้งเดียว อีกทีคงตาย โอ้ได้ปลา ได้ปลา นี่มันฟาร์มปลาชัดๆเลยเนี่ย คอยคิงเวล15 Tackle มันคอยคิงเลเวล15มันจะมีท่าโจมตีนะครับ ท่า Tackle ของคอยคิงเนี่ยได้ตอนเลเวล15นั่นเองครับ ชนไป เดี๋ยวเขาจะฟาร์มปลาครับผม ฟาร์มปลา level up 11คอยคิงเวล13 Tackle ผมได้อีก12ครั้ง โอเคได้อยู่อ่ะ Ender Chest เดี๋ยวก่อน Ender Chest ทำไงนะ ต้องเอาลูกตา Ender รอบล้อมรอบใช่ไหม อ่ะพวกขบูตอนนี้เลเวล12นะครับผม ผมจัดการคอยคิงแถวนี้หมดเลย เดี๋ยวเอาปลาไปเผาครับ เอาปลาไปเผาจะได้มีอาหารกินกันอีกครับผม และ โอ้27พระเจ้าเลเวลเยอะมาก เดี๋ยวเราบังคับบอลกันครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเอา iron ไปทำไอ้ นั่นอันนั้นหมดอะ เอาเริ่มเลื่อนรถแล้วครับ เริ่มเลื่อนรถหมดแล้วละเอาเข้าไป เนื้อคอยคิง Ender Chest เอามาทำไมเนี่ย รอกินเนื้อปลาครับ ระหว่างนี้กินไอ้นี่รอครับ Achievement Get เนื้อคอยคิง เยี่ยม โอเค หาเก็บเนื้อคอยคิงมากินนะเนี่ย อ๋อ iron เอา iron ไปทำอะไรหมดวะ ที่ตัดไม้ใช่ไหม ที่ตัดไอ้ใบไม้ โอ้โห จามด้วยครับ เยี่ยมยอดมาก ไม่มี iron เลยใช่ไหมตอนเนี้ย ลงเหมืองดีไหมเนี่ย ไม่มี iron เหลือเลยครับ ไม่มีเลยครับ งั้นเดี๋ยวนี่ไปครับ ตอนนี้ได้เนื้อคอยคิงมาแล้ว โอเค เดี๋ยว part หน้าครับผม เราจะลงเหมืองไปหา iron มาทำโปเกบอลครับ part นี้ผมไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะ cut ครับผม เจอใหม่ part หน้าไปละ